สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกบัวชมชนกนะคะ สวยๆเลยนะคะนี่นะ ใส่เหรียญทีหลังได้ค่ะนี่ค่ะ นี่นะคะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 50 เซนติเมตรค่ะจำนวน 4 เส้น และริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 35 เซนติเมตรจำนวน 8 เส้นค่ะ และริบบิ้นเบอร์ 2 ค่ะ ขนาดความยาว 45 เซนติเมตรค่ะจำนวน 2 เส้น เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว 50 เซนติเมตรนะคะ เราจะพับเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณ 3 เซนติเมตรแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนค่ะ นี่ค่ะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะจับมานะ เส้นที่ 2 สวมมาในเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 สวมมาในเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ค่ะ สอดมาในรูที่ 1 ค่ะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่ 3 ขึ้นมา นี่นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ นะคะ ดึงมาให้กระชับแบบนี้นะ จับริบบิ้นเส้นหนึ่งนี้นะคะ เส้นที่ 1 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่ 2 พับเฉียงลงมา เส้นที่ 3 พับเฉียงมาค่ะ เส้นที่ 4 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นี่นะคะ เราจะได้ริบบิ้น 8 เส้นแบบนี้นะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ จับขึ้นมาค่ะ เส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ทับเส้นที่ 3 ค่ะนี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ 4 เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ เอามือช้อนที่ฐานไว้ค่ะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับ 4 เส้นด้านบนนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะ เราจะเหลือริบบิ้น4เส้นสุดท้ายแบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่ 1 เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่ 1 ค่ะ ทะลุรูที่ 2 เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่ 1 ทะลุรูที่ 3 ไป นี่นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับนะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ ค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านมาด้านนี้นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกครั้งหนึ่งนะ ดึงทีละเส้นนะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลยนี่ค่ะ ให้ได้แบบนี้นะคะ จับริบบิ้นขึ้นมา1เส้นค่ะ นับ 1 2 3 4 5 6 นะคะ จับพาดข้าม 6 เส้นนะคะ นี่นะ เราจะเหลือ1เส้นนะคะ อยู่ใกล้ตัวเราแบบนี้ นี่ค่ะ เส้นถัดมาค่ะ จับพาดมานะคะ เอาลงรูถัดมานี้ นี่ค่ะ นี่นะ เส้นขาจับพาดมานะ สอดรูที่1นะคะ สอดเข้ารูนี้ นี่ค่ะ เส้นถัดมาค่ะจับพาดโค้งมา สอดรูที่1ทะลุรูที่2เส้นถัดมา สอดรูที่1ทะลุรูที่3ค่ะ เส้นถัดมาค่ะสอดรูที่1ค่ะทะลุรูที่4เส้นสุดท้ายค่ะจับพาดมา สอดรูที่1ทะลุรูที่5พอสอดเสร็จแล้วนะเราก็ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลยนะคะดึงไล่ทีละเส้นนะ ให้กระชับเลยนะคะ ค่ะ ดึงมาให้กระชับเลย นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้นะคะใส่เหรียญทีหลังได้นะพอเสร็จแล้วเราก็สอดลอด3เส้นไปค่ะ1 2 3นี่นะ สอดลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นี่ค่ะ นี่นะคะพอเราได้แบบนี้นะต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว35เซนติเมตรค่ะจำนวน8เส้นนะคะที่เราตัดเตรียมไว้นี่นะจับมานะคะสอดลอดไปนะให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้นะคะนะ จับ นี่ค่ะ นี่นะคะให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้นะพอเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ จับริบบิ้นมาค่ะพับมาด้านหลังนะคะ พับกลับไปด้านนี้ค่ะนะคะ สอดรูถัดมานี้ ลอด4เส้นนะคะ สอดลอด4เส้นนะคะสอดลอด4เส้นไปแบบนี้ นะ เส้นสุดท้ายค่ะสอดไป นี่นะคะ จะได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ สอดบนปลายริบบิ้นนะคะลอด3เส้นไปนะ1 2 3นี่นะ สอดลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นแบบนี้ นี่ค่ะ เสร็จแบบนี้นะคะ พอเสร็จแล้วนะเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ เปิดริบบิ้นออกมานี่ค่ะ จับริบบิ้นนะคะเส้นนี้นะโค้งลงมาแบบนี้ นะนี่เส้นอยู่ตรงนี้นะคะข้ามตรงนี้ค่ะมาสอดตรงนี้ สอดโค้งลงมาแบบนี้นะคะ นะ นะคะ นะจะได้แบบนี้ พอเราได้แบบนี้นะคะเราก็จับตะแคงมาด้านนี้ค่ะ พับริบบิ้นนะคะทำเป็นนี่นะคะพับเป็นมุมแบบนี้ ปล่อยลงมาค่ะบิดโค้งมาแบบนี้ พับลงมาด้านนี้ค่ะบิดคว่ำแบบนี้นะคะ นะ สอดลงตรงนี้ นี่ค่ะดึงลงมาแบบนี้ นี่นะคะก็จะได้กลีบแบบนี้นะ พับเป็นมุมค่ะ จับโค้งมาด้านนี้ บิดคว่ำมาค่ะบิดมาแบบนี้นะคะ สอดลงไป นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้กลีบแบบนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้นะเราก็พับสอดขึ้นด้านบนค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว 45 เซนติเมตรค่ะจำนวน 2 เส้นนะคะ นะ เราก็สอดขึ้นไป นะคะ ให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้นะ จับริบบิ้นมาค่ะ พับมาด้านนี้ค่ะ ปิดโค้งมาแบบนี้ พับลงมาด้านหลังนี่ค่ะ นี่ค่ะ เส้นหนึ่งค่ะ อีกเส้นหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลย สอดขึ้นไปด้านบน นะคะพับมาด้านนี้ ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดอกบัวชมชนกนะคะ สวยๆของเราค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ